กัดเลยไม้เดียว อยู่ไหมเนี่ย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 ไม้เดียวเลยนะนะไซส์สวยด้วย เหลี่ยมนี้โดดจนได้ ดูสิโอ้โหไซส์ เกือบโลแล้วเจ็ดแปดขีดนะครับตัวนี้ กบยางเจ็กโซนะครับผมสีม่วงครับผมดูไซส์นี่ นะแปดขีดได้หรือโลเลยนะครับตัวนี้ กัดเลยไม้เดียว กัดเลยไม้เดียว มาแล้ว ไซส์เล็กอีกแล้วครับนะนะ โดนครับนี่มาแล้วแอบกัดอยู่ตรงนี้นะนะนะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โดนครับนี่มาแล้วแอบกัดอยู่ตรงนี้นะนะนะ อีกหนึ่งแต้มนะแต่ไซส์เล็กนะช่วงนี้ช่อน ไม่ค่อยเจอตัวใหญ่ๆเลย เปาะๆทั้งนั้นเลย หมายคลองเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม กับกบยางเจ็กโซนะสีชมพูเต็มคอแล้วจัดไปครับผมอีกหนึ่งแต้ม กัดเลยไม้เดียว กัดเลยไม้เดียว ลงไปไม้เดียวเลยนะวันนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ไซส์เล็ก หนึ่งแต้มครับนะนะ ปลาปอกนะเดี๋ยวปล่อยเข้าไป นี่ ลงไปไม้แรกใส่เลยตรงนี้ กบยางเจ็กโซนะเต็มคำเลยนะผม นี่ ใส่ปลาป๊อกเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม กัดเลยไม้เดียว อยู่ไหมเนี่ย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 ไม้เดียวเลยนะนะไซส์สวยด้วย เหลี่ยมนี้โดดจนได้ฮะ ดูดิ โอ้โหไซส์ดีเลยครับผมตัวเบ้อเร่อเลย ไม้เดียวเลยนะเนี่ย ดูสิโอ้โหไซส์ เกือบโลนะเจ็ดแปดขีดนะครับตัวนี้ ลงไปไม้เดียวนะตามมาเลยนะเหลี่ยมนั้น โอ้โหเต็มคอเลยครับผม กบยางเจ็กโซนะครับผมสีม่วงครับผมดูไซส์นี่ นะแปดขีดได้หรือโลเลยนะครับตัวนี้ กับสาย พี อี Viper นะผมนะนะ จัดไปครับดูไซส์ โดนเลย ลงไปโดนเลย <coughs> อย่าตกปั๊บซัดเลยนะครับนะนะตัวนี้ ใสสวยอยู่นะ เหยื่อลงไปใส่เลยนะครับผม อีกหนึ่งแต้มนะไซส์ก็โอเคอยู่ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก อุ้ย ลมนี่ครับผมไซส์โอเคเลยนะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ เหยื่อลงไปซัดเลยนะ ตับเลยกบยางเจ๊กโซครับผมนี่ ไซส์ จัดไปอีกหนึ่งแต้มนะเดี๋ยวล่อไปเรื่อยๆนะมีตัวเล็กๆนะวันนี้ เห็นขยับกัดอยู่แต่ก็กัดโดนมั่งไม่โดนมั่งครับผมเดี๋ยวจัดต่อครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โดนเลยเหลี่ยมนี้ ใช้สวย ลากมาอย่างไว นึกว่าใหญ่โหกระโดดกัดเหมือนตัวใหญ่เลยครับ สงสัยจะมีอีกตัวนะดูทรงแล้วโดดมาเดี๋ยวตัวใหญ่มาก แต่ทำไมได้ตัวเล็กมาก็ไม่รู้ <laughs> ตายตายผมนึกว่าตัวใหญ่นะครับผมกระโดดกัดใหญ่มาก แต่ได้ตัวเล็กมา จัดไปก่อนหนึ่งแต้ม นี่ครับกบยางเจ็กโซเหมือนเดิมครับผม ใช้ ปลาเกลือนะตอนนี้ หาของใหญ่ไม่เจอเลยครับผม จัดไปก่อนครับหนึ่งแต้ม